วันนี้นะอยากจะอัปเดตนิดนึงนะคะ เป็น day 2 วันที่ 2 ของการล็อกดาวน์ครั้งที่เขาเรียกเป็นครั้งที่ 4 นะ ความจริงก็ล็อกดาวน์ on and off on and off ที่เมลเบิร์นมาพักใหญ่แล้วนะคะ ที่เมลเบิร์นเนี่ยเขาไม่มีเคสมามากกว่า 2 เดือนนะแล้วก็ทุกคนก็คือใช้ชีวิตกลับมา normal เลยปกติเลยนะคะ เมื่อไม่แน่ใจ2-3วันก่อนมั้งมีเคสเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเขาก็มีการเริ่มล็อกดาวน์ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ คืนวันพฤหัสเรียกเป็นCircuit Breaker Snap Lockdown นะคะ ก็คือ plan ไว้ว่า 7 วัน ซึ่งหมอก็ไม่แน่ใจว่าหลัง 7 วันเนี่ยเขายังจะ extend การล็อกดาวน์หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ไม่เคยใส่ PPE มาเป็นสัก 2-3 เดือนแล้วมั้ง กลับมาใส่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อันนี้หมออยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะ คือที่เนี่ยเนื่องจากว่าคนเมลเบิร์นเนี่ยผ่านการล็อกดาวน์มาหลายครั้งนะคะ แล้วก็เคยมีtight lockdown มากๆประมาณเดือน August สิงหาปีที่แล้วถึงตุลานะคะ ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเป็น tight lockdown เลยตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เมลเบิร์นเนี่ยเขารู้ว่ามันควรทำอย่างไรเวลามีล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้เป็นล็อกดาวน์ลักษณะค่อนข้าง tight เหมือนกันนะ ก็คือห้ามให้มีคนเข้ามาเยี่ยมเลย เราไม่สามารถไปไหนมาไหนเกิน 5 กิโลเมตรนะคะ จากบ้านได้ มีแค่บางเหตุผลในการออกจากบ้านได้เท่านั้นนะคะก็คือการซื้อของใช้จำเป็นอาหารเนาะ การออกไปหาหมอนะคะ อะไรพวกนี้นะ อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความจำเป็นในชีวิตอะไรเงี้ยไปได้นะคะ เรียนก็ต้องเรียนจากที่บ้านอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีกฎหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นนะคะ วันนี้นะวันที่ 2 ของการล็อกดาวน์นะคะ น่าภูมิใจมากที่เมลเบิร์นเนี่ยคนที่วิกตอเรียเนี่ยนะคะไปตรวจโควิดกันเป็นประวัติการณ์มากนะคะ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 56,624 swab นะคะ ซึ่งตรวจไปใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เจอผลออกมาเนี่ยมีโควิด test positive เนี่ย5เคสนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเมลเบิร์นเองนะ ในวิกตอเรียเนี่ยมีเคสที่เป็น positive ที่ติดโควิดเนี่ยอยู่ทั้งหมดเลยนะ 45 เคสนะคะ แค่ 45 เคสนะ เนี่ยล็อกดาวน์แบบไทยๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมอนิเตอร์ว่าจะมีเคสเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นขึ้นมาเป็นประวัติการณ์เลยก็คือคนแห่ไปฉีดวัคซีนกัน ตัวเลขในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คนแห่ไปฉีดวัคซีนกันเนี่ยประมาณ 21,000 กว่าคน ส่วนหนึ่งก็คือฉีดที่ GP Clinic นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือฉีดที่ vaccine hub นะคะ ตอนนี้guideline ที่ออสเตรเลียก็คืออายุ 50 ขึ้นไปฉีดของ AstraZeneca นะคะ อายุน้อยกว่านั้นฉีด Pfizer ซึ่งตอนแรกเนี่ย government รัฐบาลก็คือบอกว่าไม่มี Pfizer เหลือแล้วนะคะ แต่ว่าพอมันมีเคสระบาดขึ้นมาเนี่ย รัฐบาลเขาก็ปล่อย Pfizer ออกมาอีก10,000โดส 10,000 โดสนะ แล้วก็ให้เริ่มฉีดในคนที่อายุ 40-49 นะคะ ซึ่งเปิดให้ฉีดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้นะคะ คนแห่กันไปจอง แห่กันไปต่อคิวยาวมากนะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าศูนย์ที่ฉีดวัคซีนอ่ะตัว Pfizer เนี่ยสำหรับคนอายุน้อยกว่า 50 เนี่ยนะคะ คือ 40-50 ไปฉีดได้ แถวยาวมากนะคะ อย่างที่หมอเคยพูดนะ หมอนะอายุน้อยกว่า 50 นะคะ แต่หมอฉีด AstraZeneca ไปตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มฉีดวันแรกๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าหมอตอนนั้นอะไม่ทราบว่าตัว Pfizer เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะคะ มีอะไรมาก็ฉีดไปก่อนนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกทุกคลิปนะที่เคยเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะคะ หมอไม่หมายเลยนะคะ ฉีดได้ทุกแบรนด์ขอให้เป็นวัคซีนที่ได้ฉีดก่อนนะคะอันนี้สำคัญสุด ตอนนี้นะสิ่งที่หมอเห็นก็คือคนไข้นะคะแห่มา book กันนะคะ ในการฉีดตัว AstraZeneca ที่คลินิกนะคะ ซึ่งตอนที่มันมีข่าวเรื่องของ clot เกิดขึ้นเนี่ย คนออสเตรเลียเองเนี่ยก็เกิดอาการกลัวขึ้นมานะคะ เพราะอย่างที่หมอบอกสื่อเนี่ยประโคมข่าวแต่ด้านไม่ดีของวัคซีนนะ แต่ไม่เคยประโคมข่าวในแง่ดีของวัคซีนเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนแรกๆเนี่ยของการฉีดวัคซีนที่คลินิกเนี่ยคน cancel เยอะนะคะ แล้วก็พยายามให้มันเต็มต่อวัน1 vial เนี่ยมันต้องใช้ 10ถึง12 โดสใช่ไหม แล้วก็เราต้อง book จำนวนคนที่แน่นอนนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้นะหมอเพิ่ง book ให้คนไข้เมื่อเช้านี้เองนะคะ วัคซีนคลินิกของที่คลินิกหมอเนี่ยนะคะ ยาวไปถึงต้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ที่นี่นะแค่ 45 เคสที่เป็น positive นะคะ คนเขารีบแห่ไปฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังรออยู่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะยังปล่อยตัว Pfizer ออกมามากแค่ไหนนะคะ แต่เหมือนที่หมอพูดนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แล้วหมอก็ไม่อยากดราม่าเรื่องวัคซีนที่ไหนก็ตามนะ แต่หมออยากจะแชร์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้คืออะไรนะคะ เคสนะ ยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ คนก็ตายมากขึ้นเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ทำได้นะในการป้องกันการตายนะคะ ซึ่งวัคซีนทุกตัวมันไม่กันติดอยู่แล้วมันกันตาย วัคซีนนะคะ คือสิ่งที่ป้องกันอาการร้ายแรงของโรค แล้วก็ป้องกันการตายได้ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะคะ ตอนนี้นะหมอเห็นเลยคนเนี่ยแห่กันมาฉีด แล้วตอนนี้หมออยากจะบอกนะว่าวัคซีนมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีให้ฉีดตลอดไปนะคะ มันอาจจะมีจำกัดมากกว่าที่เราคิดนะ เพราะตัวนี้หมอก็ไม่ว่าขนาดรัฐบาลออสเตรเลียเองเนี่ยหมอยังไม่รู้เลยว่าเขามีกี่โดสเขาจะปล่อยมากี่โดส ปล่อยมาเมื่อไหร่นะคะ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะปล่อยประมาณปลายปี ต่อมาเขาบอกว่า October แต่เนี้ยเพิ่งมาปล่อยมาเมื่อไม่กี่ week ก่อนสำหรับพวก healthcare worker อายุน้อยกว่า 50 แล้วก็เพิ่งปล่อยมาสำหรับคนทั่วไปนะคะ 40-49 เมื่อวานนี้เองนะคะ ทุกรัฐบาลแหละเขามีความลับของเขา คือข้อมูลวัคซีนมันเปลี่ยนทุกวันนะคะ เกิดขึ้นที่นี่ก็คือถึงแม้ว่าเคสจะน้อยนะ แต่ประชาชนเขาก็มีการตื่นตัวในการฉีดวัคซีนนะคะ หมออยากจะบอกตรงนี้นะ วัคซีนอ่ะมันไม่ได้มี ไม่จำกัดนะ มันมีจำนวนที่จำกัดนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่นะ แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าหลังจากคนที่เขาฉีดเข็มแรกไปแล้วเนี่ยเขาต้องเก็บเข็มที่ 2 ให้คนที่เขาฉีดเข็มแรกด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสฉีดนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณ eligible นะในการฉีดนะคะ รีบฉีดนะคะ อันนี้หมอพูดในแง่ของคนทั่วโลกเลยนะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนประเทศไหนก็ตามนะคะ ถ้าเรามีวัคซีนที่ฉีดแล้วกันตายกันอาการร้ายแรงได้นะคะ รีบฉีดนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป อันนี้หมอพูดจริงนะคะ หมอยืนยันอยู่อย่างหนึ่งนะ ในชีวิตการทำงานเป็นหมอมา 20 ปีเนี่ย ไม่เคยเห็นใครสักคนเลยนะ ที่ตายจากการฉีดวัคซีนนะคะ แต่หมอเห็นคนที่เขาตายจากโรคร้ายๆหลาย ๆ อย่างเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสามารถป้องกันได้จากการฉีดวัคซีนแค่เข็ม 2 เข็มเท่านั้นเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะหมอไม่ได้บังคับใครนะเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็หมอก็พูดในแง่ของการที่เราเป็นหมออยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะคะ แต่ก็เหมือนที่หมอพูดในคลิปอื่นๆนะ ถ้าหมออยู่ประเทศไหนก็ตาม ถ้าประเทศนั้นๆอ่ะเขามีวัคซีนอะไรให้หมอฉีดนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะคะ เข็มแรกนะหมอจะรีบฉีดทันทีนะคะ ถ้ามันมีให้เราฉีดนะคะ โอเค ยังไงก็ดูแลตัวเองละกันนะคะ หวังว่าทุกคนนะจะผ่านพ้นสถานการณ์ของโควิดเนี่ย ไปให้ได้นะคะ เราก็ได้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆค่ะ แล้วไงเจอกันใหม่ละกันนะคะ คลิปหน้าดูแลตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ